อืม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมมา แนะนำนะครับ การทำ Inverter Pure Sine Wave ยี่สิบสี่ โวลต์ ไปเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ คือผม ทำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็เอาไปทดสอบที่บ้าน สักหนึ่งสัปดาห์ละ ก็ ดูลักษณะของการกินกระแส ดี ซี เอ ซี อย่างเงี้ยครับ ก็เลย วันนี้เอามารื้อหม้อแปลง นะครับเพื่อหม้อแปลงเป็นหม้อแปลงจาก Inverter ของเก่านะครับ เป็น Inverter ที่ใช้ในระบบ Modify Sine Wave ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์กับการใช้งาน วันนี้ผมเลย เอาหม้อแปลงเข้ามานะครับ แล้วก็ เอามารื้อ นะรื้อพวกกระดาษที่มันห่ออยู่ เพราะว่า หม้อแปลง อี ไอ เนี่ย เวลามันทำงานเนี่ย มันจะมีความร้อนสูง คือแล้วก็การกินกระแส standby ของเขาจะจะเยอะกว่าหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับ แต่ว่าในเมื่อเรามีหม้อแปลงเก่าที่ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วครับ แล้วมันเป็นประโยชน์เนี่ย ผมก็เลยเอามาใช้ นะ มา แยกขดนะครับ คือเอาขด center tap ออก เพื่อเอา ขดลวดเนี่ยมาขนานกัน เพื่อที่จะทำให้มัน มีประสิทธิภาพ ในการ จ่ายกระแสได้ได้ได้ดีขึ้นนะครับ ก็ได้รับคำแนะนำมาจากหลายๆคนนะครับ ว่าถ้ามีหม้อแปลงอย่างเนี้ย ให้เอาขดนะครับมาขนานกัน มันจะดีกว่า การทำงานมันจะดีกว่านะครับ ซึ่งไฟที่ออกมาเนี่ย มันก็เป็นไฟที่เหมาะสำหรับระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์อยู่แล้ว ตอนนี้ผม จับมาขนานกันเนี่ย มันจะจ่ายไฟอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ซึ่งก็เหมาะสำหรับทำ Inverter ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ไป สองร้อยยี่สิบ โวลต์อยู่แล้วนะครับ สำหรับบอร์ดก็ เป็นบอร์ดของจีนนะครับ เป็นบอร์ด แปด mosfet ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ กล่องนี้ก็เป็นกล่องที่ ผมเอามาจากไอ้ กล่อง ซี เอ็น ซี เก่านะครับ คือเมื่อก่อนผมเอาไดร์ ซี เอ็น ซี ลงมาข้างในเนี่ยแล้วก็ไปเปลี่ยนระบบ กล่องนี้ก็เลยเป็นกล่องว่างๆ ผมก็เลยเอามาทำ นะ ไม่ได้ไม่ได้เน้นความสวยงามอะไร หน้ากากตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าผมเอามาจากไหน คือ ผมซื้อ Inverter นะครับ เป็น Modified Sine Wave เนี่ยตัวเล็กๆ แต่เขาเขียนว่า พันสองร้อย วัตต์ จริงๆ มันไม่ใช่หรอกครับ มันได้มัน สามร้อย วัตต์ก็เก่งแล้วตัวเนี้ย ผมเอาไปใช้แล้วก็ไปต่อกับ เอ่อ เอ ที เอส แล้วปรากฏว่า เอ่อ เอ ที เอส มันไฟมันย้อนนะครับ ตัวนี้ก็เลยพัง แล้วก็พอใช้มาอีกสักระยะหนึ่ง เอ ที เอส พังด้วย ผมก็เลยมานั่ง นั่งวางระบบใหม่นะครับ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าตัวนี้มันไม่แพง ซื้อมา ห้าหกร้อย บาท แล้วก็ใช้ได้แป๊บเดียวนะครับ แต่สิ่งที่เราเราได้ก็คือเราเรารู้ถึงปัญหา แล้วก็การวางระบบต่างๆ มันมันมันจะต้องรัดกุมมากกว่าเดิม ส่วน ตัว inductor เนี่ยผมพันเองนะ ซื้อแกนมา แกนเฟอร์ไลท์นี่ ข้างในสาม สามเซน ประมาณสามนะครับ ข้างนอกห้าเซน แล้วก็ ใช้ลวดทองแดงนะครับ มีความโตสองมิล สองมิล แล้วผมเอามา ขนานกันสี่เส้น นะ แล้วก็พันเข้าไป ให้มันได้แบบเต็มที่เลยของของแกนเหล็ก แกนเฟอร์ไลท์เนี่ยนะครับ วัดออกมาแล้วได้ประมาณ สามสิบ ไมโครเฮนรี่นะ ก็ก็โอเค ถือว่าไว้ทดลองใช้ได้อยู่ ผมวัดกระแสตอนตอนที่ยังไม่ได้รื้อเครื่องออกมานะครับ กระแส standby ที่ไม่ได้ใส่ inductor ก็จะอยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์แต่พอใส่ inductor ไปมันก็จะ กินอยู่ประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ก็ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ในในในงบของ inductor ที่เราทำเองไม่แพง ลวดนี่ก็ สองร้อยกว่าบาท ตัวเฟอร์ไลท์นี่ก็ ห้าสิบ บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าใครไม่อยากทำก็ไปซื้อนะครับ มันจริงๆแล้วค่ามันควรจะเป็นที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด ไมโครเฮนรี่นะเพื่อนๆ อันนี้ผมพันเล่นๆลองดู แต่ว่ามันก็ลดได้ลดกระแสได้ประมาณนี้ก็ก็ใช้ไปก่อนนะครับ ทำออกมาแล้วก็เสียดายนะ ก็ใช้ไป ในส่วนของบอร์ดนะ ไอ การต่อต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยลงลึกเข้าไปนะครับว่าเป็นยังไง จริงๆการต่อบอร์ด Inverter นะครับเพื่อนๆ มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนหรือว่า วุ่นวายอะไร เพียงแต่ว่า เราต้องเข้าใจ concept มันนะครับ แล้วก็ ทรัพยากรที่เรามี นะ แล้วก็ไฟ เป้าหมายของเราอะว่าเราจะใช้ไฟสักกี่วัตต์นะครับ เอา Inverter เนี่ยไป support ให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเราที่เราต้องการเนี่ยสักประมาณกี่วัตต์ แล้วก็เป้าหมาย ทรัพยากรสำคัญนะครับ ไม่ใช่เป้าหมาย หม้อแปลงนะครับ เราต้องดูว่า ถ้าบางคนมีอยู่แล้วเนี่ยครับ มีของ ยู พี เอส ที่วัตต์สูงๆหน่อยนะครับ หรือว่าของ เอ่อ เครื่องอินเวอร์เตอร์รุ่นเก่าๆเนี่ยของผมเนี่ยได้มาก็คืออินเวอร์เตอร์รุ่นเก่าเนี่ยมัน มันเป็น Modified Sine Wave นะครับ เหมือนที่บอกแล้วก็มันแค่ สองร้อย วัตต์ แต่หม้อแปลงที่เขาพันมาในตู้นะครับ มันใหญ่ตัวนี้มันมาประมาณ สี่กิโล สี่กิโลครึ่งนะครับ แล้วก็ลวดก็เส้นค่อนข้างใหญ่ ผมก็เลยเอามาวัดไฟแล้วก็ ถึงได้ จะเอามาทดลองเนี่ยแหละ กับบอร์ด Inverter Pure Sine Wave นะครับ ซึ่งผม ผมดูแล้วก็ เข้าใจว่านะครับ ผม น่าจะได้สัก แปดร้อย วัตต์อย่างเงี้ยสำหรับหม้อแปลงตัวนี้นะ ซึ่ง ซึ่งกับถ้าเทียบกับน้ำหนักแล้วก็ลวดทองแดงที่เห็นอยู่ ต้องลองดูนะครับ อนาคตก็คงจะต้องหางบมา เปลี่ยนเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ แน่นอน เพราะว่าประสิทธิภาพแล้วก็การให้กำลังมัน มันดีกว่า นะ การต่อนะครับ ผมใช้ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ ต่อแบตเข้ามานะครับ เอาสายบวก มาเข้าตรงจุดนี้ของบอร์ดตรง heat sink นะครับ ที่เขาเขียนไว้ตรง ตรงบวก แล้วก็ขั้วลบนะ เพื่อนๆจะเห็นผมเดินมาแล้วก็มาเข้าตรงจุดนี้ เพื่อนๆต้องสังเกตดูนะครับว่าเวลาเราซื้อบอร์ดมาเนี่ย คือมันสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวเนี่ยบางทีมันดูเหมือนกัน แต่ว่าจุด วี อาร์ ต่างๆ แล้วก็จุดต่อบางทีมันก็แตกต่างกันนะครับ Transformer หรือว่า Relay อะไรต่างๆเนี่ยบอร์ดจ่ายไฟ บางตัวใช้ไฟจากด้านนอก บางตัวใช้ไฟจากข้างในอะไรอย่างเงี้ย เรา เราอาจจะดู detail ตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ พอ เอาไฟเข้ามานะครับ ผมก็พ่วงสาย ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยไปเลี้ยงพัดลม พัดลมตัวนี้จะทำงานตลอดเวลา แต่ว่าพัดลมตัวนี้เป็น เป็นพัดลมเก่าของเครื่องถ่ายเอกสารนะครับ มันเป็นพัดลมแบริ่ง ซึ่งมันจะหมุนไม่ ไม่ ไม่แรงมาก มันจะหมุนแบบลักษณะแบบ เงียบนะครับ ตัวนี้ผมก็เลยเอามาใส่ เพื่อที่จะระบายความร้อนออกไปนะ หม้อแปลง อี ไอ มันจะแบบ มันจะค่อนข้างมีความร้อน เอ่อ มากกว่าหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ แล้วก็ ตรง ส่วนพัดลมนะครับที่เขาให้มาเพื่อที่จะระบายความร้อน heat sink ตัวนี้นะครับ ก็คือทำงานตามอุณหภูมิ ถ้า heat sink ร้อนถึงความร้อนระดับหนึ่งที่เขาตั้งไว้อะพัดลมตัวนี้ก็จะทำงานคือเป่า heat sink แต่เท่าที่ เท่าที่ผมลองนะเพื่อนๆ หนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นพัดลมตัวนี้มันทำงานเลย มันต้องคงจะต้องแบบให้ heat sink อุ่นๆ หรือว่า ให้มีความร้อนมากขึ้นกว่าที่ผมใช้ เพราะว่า ผมใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ามัน สามร้อย วัตต์อะไรเงี้ยครับ ที่เอาไป test นะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าระบบมันที่ผมเซตไว้มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ผมแค่เอาไปลองเฉยๆ แล้วก็ จุดต่อนะครับ ตรงแจ็คเนี่ยที่เขาให้มาตามบอร์ดเนี่ยนะครับ แจ็คขวามือตรงเนี้ยมันจะเป็น ตรงจุดนี้มีสองขั้วนะครับ เขาเขียนว่าบวกลบ นะ ก็คือตรงนี้ถ้าใครมี panel meter ที่เป็นดิจิตอลโวลต์มิเตอร์นะครับ เอามาเสียบมันจะแสดงสถานะของแบตเตอรี่ที่ที่เราจ่ายเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนกล้องนิดนึง ตรงจุดนี้นะครับ จุดที่สอง ก็จะเขียนว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สองร้อยยี่สิบ ตัวนี้ก็คือ อ่าเป็นไฟที่ออกมาจากหม้อแปลงนะครับ แล้วก็ต่อ capacitor ตัวนี้เป็น capacitor filter ความถี่นะครับ คร่อม อ่า แอล เอ็น นะมามาเสียบเป็นไฟ feedback ให้กับบอร์ดตรงนี้นะครับ ตรงจุดต่อมาจุดที่สาม ตัวนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ เหมือนกัน มันเป็นจุดที่ต่อพ่วงกันมา ผมเอามาเข้ามาเลี้ยงตัววัตต์มิเตอร์ ตัวนี้นะครับ ก็คือดึงไฟ สองร้อยยี่สิบ ที่มันออกมาจาก อินเวอร์เตอร์นะครับ เอามาเสียบ นะ เอามาเลี้ยงตัววัตต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็จุดต่อมานะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ นะมาต่อสวิตช์ เนี่ยผมก็ดึงมาต่อสวิตช์ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งเป็นจุดต่อแสดงสถานะ แอล อี ดี นะครับ ก็คือเป็นจุดเดียวกันกับ แอล อี ดี ในบอร์ดนี่แหละ นะก็ต่อออกมาเพื่อที่จะ เอามาไว้หน้าตู้นะครับ ก็ประมาณหลักๆคร่าวๆประมาณนี้นะครับ รายละเอียดจริงๆในเนี้ย มี ช่องของ อาจารย์นะครับแต่ผมขออนุญาตเรียกอาจารย์แล้วกันมีหลายคนนะครับที่ ทำบอร์ดหลายๆรุ่นนะครับเอามาแนะนำอธิบายแล้วเขา อธิบายไว้ละเอียดอยู่แล้วนะครับอันเนี้ยผม เอามาอธิบายเหมือนอธิบายซ้ำนั่นแหละแต่เพื่อนๆไปหาดูได้นะผมก็ดูจากช่องของ One Rifle DIY นะครับแล้วก็ บ๊อบโซล่าเซลล์ แล้วก็อะไรอีกหลายๆช่องนะครับ เซียนโซล่าเซลล์นะครับเขาก็อธิบายหลักการดี เยอะแยะเลยเพื่อนๆไปดูใน YouTube นะครับไปศึกษาผมเนี่ยใหม่มากสำหรับการทำ Inverter หรือว่าในในวงการโซล่าเซลล์นะครับเพราะว่าจะเอามาทำเล่นๆใช้ในบ้านแค่นั้นแหละ นะ ก็เลยต้องศึกษากับอาจารย์หลายๆท่านนะ คนดังๆในลำพูนก็มีนะมี ช่างเอลำพูนเนี่ยรับซ่อมด้วยผมก็ติดตามท่านอยู่นะ ข้อมูลของอาจารย์หลายๆคนนะครับ ก็เอามาประมวลแล้วก็มาทำ พัดลมตัวนี้เป็นพัดลมเอาพัดลมเย็นเอาลมเย็นเข้านะครับ ผมต่อก็คือต่อมาจากแหล่งจ่าย ยี่สิบสี่ โวลต์จากแบตเตอรี่เข้ามานั่นแหละ แล้วก็มาผ่านรีเลย์ เสร็จแล้วก็จะมีตัวจับอุณหภูมินะครับ ตัวตัดกำหนดอุณหภูมิว่าให้ให้หม้อแปลงเนี่ยมันร้อนถึงกี่องศาแล้วแล้วมัน flow พัดลมตัวนี้เข้าไป เอาลมเย็นเข้าไปเป่า แล้วตัวนี้ดูดออกนะครับ หลักการของผมมีแค่นี้ ส่วนตัวจับอุณหภูมิตัวนี้ใช้รุ่นนี้นะครับ ที่อันนี้ผมพ่นสีดำไป เอ็กซ์ เอช ดับเบิลยู สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง รุ่นนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ คือเอาไฟเลี้ยงตรงนี้ แล้วก็อันนี้ไปต่อโหลด อันนี้เป็นตัวจับอุณหภูมินะ เป็นเป็นหัวหัวจับอุณหภูมิ ใช้ง่ายนะครับ ใครที่อยู่ในวงการพวกเอ่อเลี้ยงไก่หรืออะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามีประโยชน์มาก เลี้ยงสัตว์นะ ให้ให้ไปฟักไข่ ทำตู้ฟักไข่อะไรพวกเนี้ย ผมว่าดีมากเลยตัวนี้ แล้วราคาไม่ถึงร้อยอ่ะ ถูกมากนะ เดี๋ยวผมจะขออ่าประกอบหม้อแปลงเข้าไปนะครับ แล้วก็เราจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง ก็ติดตั้งหม้อแปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆตรงจุดนี้นะครับของบอร์ด ตรงนี้ สองจุดนะครับ ก็คือต่อออกมาที่หม้อแปลงที่ขดสิบสองโวลต์นะครับในระบบ ยี่สิบสี่ ถ้าเป็นระบบ สิบสอง โวลต์ก็ประมาณ ห้าหก โวลต์ได้เนี่ยนะครับ ของผมก็ต่อผ่านตัวคอยตัวนี้นะครับ เข้ามาที่หม้อแปลงนะครับ แล้วก็ไฟขด สองร้อยยี่สิบ นะครับ เอามาใส่ terminal ตัวนี้นะแล้วก็มี capacitor สี่จุดเจ็ด ไมโครนะครับ ต่อคร่อมไว้เพื่อที่จะกรองความถี่นะ สายอีกคู่หนึ่งก็มาเข้าที่บอร์ด เพื่อจะเป็นจุด feedback ไฟ สองร้อยยี่สิบ เพื่อที่จะไปปรับที่ วี อาร์ ตัวนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพร้อมที่จะ test แล้ว ในส่วนพัดลมตัวนี้มันมันจะหมุนแรงมาก ผมเลยเอาตัวมาลดไฟนะ เพื่อที่จะลด speed ลงนิดนึง มันเป็น ดี ซี bus rate นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ถ้าปล่อยไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ตรงๆมาเนี่ย มันจะหมุนดังมากนะครับ เพราะงั้นเพื่อเพื่อลดเสียงนะครับของพัดลม ผมก็เลยลดไฟลง โดยใช้ตัวตัวลดไฟตัวนี้นะ ก็พร้อมที่จะปล่อยไฟเข้ามาแล้วนะครับ จากแบตเตอรี่ แต่ว่าแบตเตอรี่ผมอยู่ที่บ้านนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ switching test แทนนะ ตัวนี้เป็น switching จากญี่ปุ่นเลยนะครับ มันจะกลับหัวนิดนึง เป็น สามสิบหก สามสิบหก โวลต์ นะ สิบหก แอมป์ แต่ว่าผมปรับโวลต์ตัวนี้ให้ต่ำสุด ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบแปด ผม test แล้วมันบอร์ดมันไม่พังนะครับ ตัวนี้มันมันรับได้ นะ ก็ โวลต์จริงๆตอนนี้ผมป้อนเข้ามาจาก switching เนี่ยก็คือเดี๋ยวจะป้อนเป็น ยี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะ ตัวเบรกเกอร์กับ Chino Timer เนี่ยจริงๆผมต้องเอามาต่อกับไฟ output ของของ Inverter นะครับ เหมือนว่ามันไม่สะดวกที่จะต่อตอนนี้นะครับ ก็เลย เอามาเสียบ กับไอตัว switching ก่อนนะครับ switching ตัวโตนะครับ <laughs> เพราะว่าเขาจ่ายกระแสได้ สิบหก แอมป์เต็มๆนะ เดี๋ยวผมจะลอง เปิดไฟเข้ามานะครับ บอร์ดทำงานแล้วนะครับ อันนี้เป็นอุณหภูมิที่ หม้อแปลงนะครับ สามสิบเอ็ดจุดหก องศา อันนี้คือไฟสถานะของวัตต์มิเตอร์ที่แสดงออก ผมปรับไว้ประมาณ สองร้อยยี่สิบสาม สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับ นะ ความถี่ก็ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะ ตอนนี้พัดลมตัวนี้ก็ยังไม่ทำงาน เพราะว่า อุณหภูมิมันยังไม่ถึงผมตั้งไว้ที่ สี่สิบ องศานะครับ เดี๋ยวลอง test load test สว่านดูเพื่อนๆ ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ สว่านตัวนี้ เขียนไว้ที่ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ของ Makita อาจจะเสียงดังนิดนึงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวลอง test ดู ให้สังเกตไฟที่บอร์ดนะครับ ไม่มีกระตุกนะครับ คือ แสดงว่า switching ที่ผมต่อกระแสมันมันพอที่จะจ่ายตอนสว่านมันดึงนะครับ ไฟมันก็ในบอร์ดมันก็จะมีไม่มีการ error หรือว่ากระตุกนะ ลองกดซ้ำไปซ้ำมาเนี่ย ปกติปกติเวลาที่เรา เอ่อเปิดกดสวิตช์สว่านเนี่ยไฟมันจะกระชากนะครับมันจะกินไฟมากกว่าตอนที่มันรันเอ่อปกติ เดี๋ยวผมเอาลองจิ๊กซอว์ดูครับ จิ๊กซอว์ของสแตนเล่นะครับตัวนี้ หกร้อยวัตต์ นะลองดู มันจะต้องกระตุกแน่นอนผมว่านะเพราะว่ามันดึงไฟ ดี ซี นะครับ จาก switching ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับเวลาเรากด เดี๋ยวลองดูครับ อืม จะสังเกตว่ามันจะกระตุกนิดนึงนะครับตอนช่วงช่วงที่ผมกด นะครับจิ๊กซอว์ ก็ทำงานได้นะครับถ้าพูดถึง ผมไปใช้แบตเตอรี่ที่บ้านนะครับร้อย ร้อยแอมป์ ก็ผมว่ามันมันมันเหลือเฟือสำหรับการจ่ายกระแส ให้กับจิ๊กซอว์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อย่างที่บอกนะครับมันไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเพียงแต่ว่า เราต้องมาปรับใช้กับ สิ่งที่เราเจอนะครับกับกับงานของเรากับ สิ่งที่เรามีอยู่ แล้วก็ไฟแต่ละบ้านใช้ไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆเพราะงั้นเวลาเราดูคลิปใน YouTube อ่ะเราก็ไปดีไซน์นะของของของเราเองด้วย นะครับ ในกลุ่มของ DIY มันก็จะประมาณนี้นะครับ ทำแล้วมันสนุกก็ทำ ระเบิดบ้างช็อตบ้าง ก็ต้องทำใจนะครับ นะแต่ทำออกมาแล้วเราก็ใช้งานได้เราก็จะภูมิใจเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราค่อยๆทำค่อยๆ หาความรู้ไปทำ แล้วใช้งานได้แล้วก็มีความรู้เพิ่มด้วยอะไรเงี้ยนะครับ นะสุดท้ายท้ายสุดก็ต้องขอบคุณอาจารย์ใน YouTube ทุกท่านนะครับ ที่มาแชร์นะประสบการณ์มาแชร์การใช้งานนะ ต้องต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่มาแชร์เนี่ย ระเบิดมาไม่รู้กี่ครั้ง <laughs> เจอไฟช็อตมาไม่รู้กี่หนนะ ผมว่า ทุกคนก็ก็มี ใจที่จะเอามาแชร์ให้ฟังให้ดูนะครับขอบคุณมากๆนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยว คลิปหน้าผมอาจจะ ไปถ่ายระบบที่บ้านดูว่าผมผมทำอะไรไปบ้างนะครับเพื่อนๆมีแผงอะไรต่อยังไงอะไรเงี้ยนะแล้วก็ใช้กับโหลดประมาณไหน นะมาแชร์กัน ไม่เก่งก็ต้องศึกษาหาความรู้ไปนะเพื่อนๆค่อยๆทำไป เรียนรู้ไปด้วยกันเพื่อนๆอาจารย์เยอะแยะเลยนะ ก็ขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่นักวิชาการไม่ใช่แบบคนเก่งอะไรหลายๆอย่างนะบางเรื่องก็ต้องทำไปเรียนรู้ไปนะขอบคุณเพื่อนๆมากมากๆนะครับที่ติดตาม นะอันนี้เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากสำหรับผมในวงการ DIY ก็คือเรื่องของโซลาร์เซลล์เรื่องของการทำอินเวอร์เตอร์นะ เพื่อนๆสนใจบอร์ดอินเวอร์เตอร์อยากทำเองก็ไป search ดูในเว็บ ช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยนะครับ มีอะไรก็ มาคอมเมนต์มาถามกันมาพูดคุยกันได้นะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แล้วกันนะ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามแล้วให้กำลังใจกันกดไลค์กันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ